มาร์ค พิทบูลออกมาเคลื่อนไหวอัดคลิปเดือดซัดปมดราม่าการใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน ชี้ชุดนักเรียนมันคือความเท่าเทียม ไม่ใช่การกดขี่ ยังคงเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ กรณีดราม่าเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ โดยการแต่งตัวไปรเวทและย้อมสีผมไปเรียน ซึ่งมีหลายฝ่ายออกมาเคลื่อนไหวมีทั้งเห็นด้วย และไม่เห็นด้วยล่าสุด มาร์ค พิทบูลได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน TikTok แอท พิทบูมาร์คเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่า การมีชุดนักเรียนมันเป็นยังไง มันจะตายหรือไงชุดนักเรียนมันคือความเท่าเทียม ไม่ใช่การกดขี่ ทุกคนใส่ชุดเหมือนกัน ถ้าให้ต่างคนต่างใส่เด็กๆก็จะเกิดการแข่งขันบ้านรวยบ้านจน ย้ำว่ากฎระเบียบบางอย่างเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเอง เด็กเปรต พร้อมยกตัวอย่างว่า ถ้าใส่ชุดนักเรียนไปไหนมาไหนปลอดภัยแน่นอน เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ใหญ่เห็นและช่วยคุ้มครอง และพูดถึงการใช้เสรีภาพเกินขอบเขต ถ้าโดนครูตีใช้ความรุนแรงก็พร้อมที่จะปกป้อง คุณทำมาหากินเองเมื่อไหร่จะมีใครไปยุ่งกับคุณ